ไกลจนสุดสายตา แม้เห็นตัวเราใกล้กัน แต่สักครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำ
แน่นอนนะครับคนไทยนะครับนิสัยที่สงสารที่เมตตานะครับ ใช่ไหมครับใช่โดยเฉพาะเวลาเจอคนตาบอดเพราะฉะนั้น การช่วยเหลือคนตาบอดเนี่ยบางทีเราจะซื้อขนมเอาไปให้เขาซื้อลูกอม ไปเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เขารู้ว่าเราคุยกับเขาอันดับแรกนะครับแต่ที่ไหล่ก็ได้ครับแต่ที่ไหล่เบาๆหรือว่าแต่ที่แขนเบาๆนะครับให้เขารู้ตัวนะครับว่าเราคุยกับเขาสมมติว่าน้องคนนี้ยืนอยู่ข้างใต้รถเมล์นะครับครับสวัสดีครับน้องผมชื่อลุงลีนะครับ ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกท่านนะครับท่านไหนที่มีก็จับมือนะครับแล้วก็
ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีคุณเฟิร์นนะครับ แล้วก็ พนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสุกี้ตี๋น้อยนะครับทุกคนปิดตาเลยไม่เห็นความหล่อของพ่อเลย ปิดไว้แล้วดีนะ เพราะฉะนั้นอยู่โรงเรียนนี้เด็กมองไม่เห็นเรานะครับเพราะฉะนั้น
สู้หรือเปล่า ไฟ ไหม้กองฟาง โอกาสของผู้กล้า สัจจะ
มากคือ มาก มากกว่า เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราเกิดมาสมบูรณ์นี่เราโชคดี มากๆขนาดไหนแล้ว
ชิ้นแรก อันนี้ชิ้นนี้นะครับ เราเรียกกันว่า slate นะครับ ที่พี่สังเกตดูว่า slate เราจะมีทั้งหมด 4 แถว คือ 1 2 3 4 4 แถวนะครับ ในแต่ละแถวเนี่ยจะมีทั้งหมด 28 ช่อง
แบบทั้งจิตไม่ใช่แค่ร่างกายอะแต่ว่า ทางจิตใจอะเขาเข้มแข็งมากๆก็อยากจะให้มันเป็นตัว ทำให้เรานึกถึงตัวเราเองเนาะว่าแค่นี้เราก็ เกิดมาเราก็โชคดีขนาดไหนแล้วไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรขนาดไหนอย่างน้อยเรามี ร่างกายเนี่ยเรามีครบ ทั้งหมดเราสามารถทำบุญร่วมกันในวันนี้แล้วก็ได้ประสบการณ์แบบอย่างนี้ร่วมกันนะคะก็ดีใจมากๆแล้วก็หวังว่าเราจะเนาะหาโอกาสมาทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่เพื่ออะไรนะเราคือแบบมันเป็นความสุข ของเราเองอะค่ะใช่ก็ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาไกลนิดนึงเนาะแต่คนก็คิดว่า ได้มาแถวพัทยา
มีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ